ส่งงานลูกค้านะคะ ผ้าตัวนี้ลูกค้าสั่งตัดมานะคะ ตัวผ้าเป็นไหมสี่เส้นตัวเสื้อนะคะ แล้วก็ตัวผ้าถุงนะคะ เป็นแพรวาลายขอนะคะ ผ้าตัวนี้มีหลายสีนะใครอยากได้ผ้าราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวสีเยอะมากๆเลย เริ่มจากสีแรกนะคะ ก็คือสีสีดำนี้นะคะ สีดำนะ แล้วดูเชิงข้างล่างสวยมากๆ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาททุกผืนนะคะ สีต่อไปนะคะ สีต่อไปเป็นสีแดงค่ะ สีแดงลายขอนะคะ ลายขอพระราชทานนะ สวยมากๆ สีแดงสดเลยนะ ตัวนี้นะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นสีเหลืองออกเหลืองทองนะคะ ตัวนี้นะ ลายขอนะ เหลืองทองนะคะ ดูค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีฟ้าค่ะ เป็นสีฟ้าเนาะ สวยมาก สวยทุกสีบอกเลยลายนี้จะเป็นลายที่สวย แล้วก็ลูกค้าชอบมากๆนะคะ อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีบานเย็นค่ะ บานเย็นทอดำนะคะ ตัวนี้นะ บานเย็นทอดำสวยมากๆดูค่ะ เป็นลายขอเหมือนกันนะคะ เป็นแพรวาลายขอพระราชทานนะคะ สวยมากเลย ต่อไปนะคะเป็นสีม่วงจ้ะ เป็นสีม่วงนะคะ สวยนะ สีม่วงก็สวยดูค่ะ สีม่วงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีฟ้าอมเขียวนะคะ เป็นฟ้าอมเขียวเนาะ สวยมากฟ้าอมเขียวสวยมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ ฟ้าอมเขียวจ้ะ ต่อไปนะคะเป็นสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงิน สีเยอะมากดู สีน้ำเงินก็สวยค่ะ ดูค่ะ สีน้ำเงิน แล้วก็สีสุดท้ายก็คือสีชมพูกะปินะคะ สวยมากๆเลยนี่ที่เพื่อตัดให้ลูกค้านะคะ เป็นใครสั่งตัวนี้ก็คือสีชมพูกะปิราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สนใจสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ